สวัสดีครับทุกคน วันนี้ มันมาละ จอที่ ผม กะจะอัปเกรดมานานนะครับ ก็คือ นี่เลย Odyssey G7 32 นิ้วนะครับ ไม่ได้ ถ่ายตอนที่แกะครั้งแรกนะ บอกเลยว่าไม่ถนัดสุดๆนะครับ เพราะว่าผมอยากจะ เปิดแบบระมัดระวังนะ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนแกะกล่อง แต่ตอนนี้ก็มีของอยู่ข้างในตามนี้นะครับ แล้วก็ไอเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ผมก็มาแอบดูละ ก็มี นี่ครับสาย อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ไอ้ Type B ป่ะ Type US Type B หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่HDMI DisplayPort นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์โห เอกมาก คือนึกคุณดูสิ อันนี้คือจอเก่านะครับ อันนี้คือจอที่ผมเคยใช้ตั้งแต่เครื่องตอนใช้ 1080 นะ ซื้อมาพร้อมกัน ตอนนี้ก็ เตรียมปลดประจำการ จะขายต่อละ ใครสนใจฝากอยากจะซื้อก็ แนะนำตัวจังหวัดเชียงใหม่ดีกว่า ผมไม่กล้าส่งไปรษณีย์นะครับ 24 นิ้ว 144 เฮิรตซ์ Full HD สามารถหมุนได้ เงยขึ้นเงยลงได้ ปรับขึ้นสูงลงต่ำได้นะฮะ แล้วก็แถมปลั๊กแล้วก็สาย DisplayPort ให้นะฮะ อันนี้ยังรองรับ G-Sync แล้วก็ AMD FreeSync ด้วยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมา <laughs> นะครับ ก็ มีคู่มือนะครับ ก็ดูๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องติดตั้งบน นี่ครับแขนจับจอผมนะ อันนี้คือจอที่ผมใช้ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นจอ Acer VG นะ ก็ตัว Nitro นั่นแหละ ตัว Nitro ที่ฮิตกันในตอนนี้นะครับ ในตอนนั้นด้วยมั้ง ก็Panel IPS 165 Hz Full HD นะครับผม อันนี้ก็เป็นจอที่ผมแบบเอามาใช้เป็นจอหลักแทนเจ้าตัวที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะ ก็อยากจะเห็นได้ว่า Acer ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนมาใช้เป็นคุณแซมกันบ้างนะครับผม คุณแซม ก็กระโดดจาก Full HD เป็น 4K นะครับ เพราะอยากจะเห็นว่าเจ้าคอมเครื่องนี้เนี่ย 4K มันจะได้สักขนาดไหนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้โต๊ะค่อนข้างรกนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งเจ้าจอตัวนี้นะครับผม ไปกันเลย let's go โอเค อันนี้เดี๋ยวต้องคุยกันนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อจอ Samsung Odyssey G7 นะ ตัว 32 นิ้วนะครับ แล้วจะต้องเอาไป ใส่กับขา ตั้งจอตรงนั้นนะฮะ คือมันต้องคุยกันนิดนึง คือถ้าใครซื้อมาแล้วก็ใช้กับเจ้าขาตั้งที่เขามาให้เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ติดตั้งง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครงงว่า เอ้ย ไอ้สกรูเนี่ย ตัวน็อตเนี่ย ที่จะต้องยึดจอเนี่ย มันอยู่ไหนนะครับ ก็ถ้าใช้เจ้าตัว ขาตั้งธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องหายาก มันอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่กับเจ้าตัวนี้นี่แหละ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะแนบติดตรงนี้ แล้วเขาจะติดกาวมาให้ มีอยู่ 4 สกรูนะครับ สามารถ เอาไปเสียบตรงนี้กึก แล้วก็ขันน็อตลงไปได้เลย แต่ว่าทางฝั่งผมต้องใช้เจ้าจอเนี่ยบน สิ่งที่เรียกว่าแขน ต้องเอา ผมอยากจะเอาวางไว้บนแขนจับจอไง ทีนี้ผมก็ต้อง เอาน็อตนั่นน่ะ ไอ้น็อตตรงนั้นน่ะ มันต้องเอามาใส่ข้างในนี้นะครับ เพื่อที่จะยึดเจ้า Versa Adapter อันเนี้ย ไอ้ตรงส่วนสีดำๆเนี่ยวงสีดำๆเนี่ย เครื่องมีมาให้นะ ในกล่องเนี้ยมีมาให้เลย ก็คือ ไอ้น็อต4ตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องเอามายึด น็อต VESA ด้านล่างนี้นะครับ คุณจะเห็นไหมสีดำๆเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตอนเม็ดเม็ดเนี่ย เห็นไหม ตอนแรกผมก็ลองเอามายึดสี่อันนี้ แล้วพอถึงเนี่ยกึ๊บ อ๋อ โอเค ก็คือต้องเอา น็อตสีดำนี่ยึดด้านล่าง แล้วก็VESA ตัวเนี้ยจะเป็นน่าจะเป็น100 คูณ 100นะครับผม100 คูณ 100เนาะ เราต้องใช้น็อต ที่มีมากับ คู่มากับเจ้าขาแขนจับจอนะครับ ซึ่งแขนจับจอที่ผมใช้เนี่ย มันมี ผมยังไม่บอกแล้วกันรุ่นอะไร บอกว่าเป็นยี่ห้ออกนแล้วกันนะครับ มันจะมีนี่ครับผมจะมี น็อตมาให้ไซส์ประมาณนี้นะครับ ผมไซส์ผมใช้คือไซส์นี้ครับ ไซส์ MA 4 อันนะฮะ ขนาด 12 นะครับผม ในคู่มือของ Samsung เนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยนี่ของเราใช้รุ่นอะไรนะฮะ นี่ผมใช้ 32 นิ้วเนาะ VESA นี่ครับผมก็คือ100 คูณ 100เรามี แล้วก็ C ตรงนี้ก็คือ screw นะครับผม คือเจ้าตัวน็อตนี่แหละ เขาต้องใช้ตัว 10 มิลหรือ 12 มิลนะฮะ ซึ่งเรามีตัว 12 มิล มาด้วยนะครับผม และ 12 มิลต้องเป็นไซส์อะไร ต้องเป็นไซส์M4 เท่านั้นนะครับผมถ้าเป็น M4 A1 นี่ปืนมาเลยไม่ใช่นะ ก็คือต้องใช้ ผมต้องใช้นี่ครับผม นี่สกรู ยาว 12 มิลลิเมตร ไซส์ M4 ก็มีมาให้นะครับผม อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับผม ถ้าใช้ตัวใหญ่ไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ก็ ติดตั้งตามนี้นะครับผม นี่ที่เหลือผมก็เตรียมยก แล้วก็เอาไปใส่ ตรงนู้นเลยนะครับผม ผ่าน โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ คือ ผมกับ โอ้โห ผมนี่ถึงกับต้องเดี๋ยวซูมออกให้ดูอันนี้ ตอนแรกเนี่ย ไอ้จอเนี่ย ผมถึงกับต้อง ยกมาแล้วก็เชี่ยติดจอนี่ ผมก็เลยต้องแกะจอนี่แล้วก็ไปใส่จอนี่อีกทีนึง แต่ว่าโอ้โหใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้ตั้งเยอะมากนะ32 นิ้ว อันนี้ 23.8 นิ้ว คนละเรื่องกันเลยนะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะ ผมอุตส่าห์เว้นที่ไว้ให้แล้ว แต่แบบไม่ได้นะ ตอนแรกนึกว่า โอ้โห ไอ้ผมควรต้องย้ายไอ้ขาตั้ง ขาแขนจับจอแล้วนะ แต่ไปมาเฮ้ยได้อยู่อะแล้วคุณดูครับตรงนี้ครับ โอ้โห สายนี่เดี๋ยวผมต้องจัดใหม่นะฮะ นี่คือช่องว่างเว้นระหว่างเคสกับ จอนะฮะ โอ้โห นิดเดียวเลยได้แล้วเดี๋ยวโชคดีนะที่ผม ต่อสายเอาไว้ละนะ เจ้าตัว USB Type B เจ้าตัว Display Port แล้วก็ปลั๊กนะฮะ โอ้โหคุณดูมีอะแดปคุณดู โอ้โห ผมไม่นึกมาก่อนเลยจะต้องใช้จอที่แบบต้องมีอะไรแบบนี้นะ ที่แบบจะต้องมีแบบไอ้ก้อนนี่นะฮะ แหม สุดๆไปเลย นะฮะ เดี๋ยวจะต้อง ปรับแก้กันใหม่อีกทีหนึ่ง คือเรื่องสายเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครจะคาดหวังกับสาย DP ที่มาด้วยเนี่ย มันไม่มีตัวล็อกนะครับผม มันต้องดึงนะครับ ต้องดึงออก ซึ่งสำหรับผมนะ มันเป็นข้อดีสำหรับผมเลย ณ ตอนนี้ก็คือมันจะได้แบบดึงถอด แล้วก็เสียบใหม่ง่ายๆนะครับผม แต่สำหรับหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าน่าจะชอบแบบที่มีตัวล็อกมากกว่านะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ เจ้า จอนี้นะครับผม เนี่ย ถ้าคุณใช้ขาตั้งธรรมดาเนี่ย คุณสามารถ ใช้เจ้าตัวเนี้ยประกบด้านหลังได้นะ และตัวด้านหลังเนี่ย ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม คือผมไปเห็น เนี่ย มันควรจะเป็นแบบ เนี่ย มันควรจะใส่แบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ คือสิ่งที่ผมไปเห็นมาจาก ในวิดีโอรีวิวหลายที่ก็คือว่า จอเนี้ยมันมีไฟด้านหลังด้วยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะเท่ไม่เบา แต่ว่าผมไม่ได้ติดไง ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่ได้ติดไอ้เจ้านี่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆดูกัน ตอนนี้ขอไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจัดสายทีหลังนะครับผม ไปก่อนละนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เปิดแล้ว นี่คือการเปิดจอครั้งแรกนะ คือถ้าคุณไม่รู้ว่าปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน คุณก็สามารถใช้รีโมทได้นะเขามีรีโมทมาให้ด้วยนะฮะ คือตอนนี้ก็เลือกภาษาผมขอตั้งค่าก่อนนะ เนี่ย เวลาจะเลือกเพิ่มลดเสียงก็กดปุ่มสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะ ชอบจังเลย วิธีตั้งค่านะก็ ง่ายๆเลยแค่เนี่ยซ้ายขวาเลือกเอานะ อันนี้ สามารถเลือกเป็นสมาร์ทโฟนได้เพื่อที่จะแบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของตัวเองนะ แต่ว่าในนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนี้ผมขอใช้เป็นรีโมทคอนโทรลแล้วกันนะครับ ไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ จริงๆอันนี้เผื่อใครจะไม่ทราบก็คือ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมี OS ของตัวเองอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ สามารถต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็ต่อ สาย อินเทอร์เน็ตได้นะ อยู่ด้านล่างนะฮะซึ่งอันนี้ผมไม่เชื่อมต่อละกันนะ ขอไปต่อละกัน ไหนดูซิว่ามีอะไรได้บ้างนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นการ test นะโอ้ สวยมาก อือหือ โอเคครับ ก็ไม่มีนะตรวจงานตรวจงานกันหน่อยตรวจงานตรวจงานไม่มี dead pixel นะไม่มี dead pixel นะแจ๋วเลย ของดีนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คนซื้อมาครั้งแรกอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการเชื่อมต่อเข้ากับ PC ทำไงก็ มาตามนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วกด PC นะครับผม แล้วมันจะเชื่อมต่อเข้ากับ PC ที่เราต่อ DisplayPort นะครับผม เห็นไหมมาแล้วครับผมอู้หูนี่จอ 4K สามารถเลือกโหมดได้ด้วยตอนนี้ ผมขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับมันสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรได้อีกเยอะแยะเลย นอกจากใช้เป็นจอ PC ได้แล้วเนี่ย ก็ดูแอปนั่นนี่นะ ดู Netflix ดู Prime ดู Disney ก็ได้นะฮะผม โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจอมันมืดไปนิด เดี๋ยวผมจะไปปรับอีกทีทีหลังนะ ตอนนี้จอนี้เนี่ยยังเป็นจอรองอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นต้องปรับ refresh rate ซะหน่อยนะ ตามที่เราได้ ใช้กัน โอ้โหดูคุณดู <laughs> คุณดู โอเคครับ make this my main โอเค เอานี้มาเป็น main ของผมเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะฮะ โอเคด้วย recommended ถูกต้อง แล้วก็ scale นะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมดเลย จะเป็น 100 ก็จิ๋วประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็สเปคแนะนำนะครับ ลงมาด้านล่าง Advanced Display โอเค ตอนนี้ สเปคตามนี้นะฮะ หลายคนบอกว่า เอ้ย พี่มันไม่ใช่ 144 เฮิร์ตซ์นี่ จอก็ตามนี้นะ Odyssey G7 นะครับผม โอเค refresh rate 120นะฮะไหน120 เฮิร์ตซ์นี่เห็นไหม boost ขึ้นไป 144 ก็ยังได้นะ นี่เห็นไหม ได้แล้วนะครับผม Keep Change โอเค 4K หรือเปล่า ดูหน่อย Display นะครับ สูงสุดนะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเอาจอไป ทดลองใช้งานดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ คือเจ้าจอที่เราซื้อมานะครับ เป็นอาร์เซมซังที่ผลิตในเวียดนาม เพราะฉะนั้น วิดีโอแรกที่ ผมจะ test ก็คือ ความนี่โอ้โห ทดสอบดูดิ เฮ้ยเฮ้ย Full HD เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องลองเป็น 4K โอ้โห อ่ะดังไปดังไปเราก็ลดนะ เพื่อป้องกันการ culture shock ของเจ้า Smart TV นะ คือช่วงนี้ AI มันมีชีวิต เดี๋ยว มันมาแล้วเจอภาษาไทยเจอภาษาอังกฤษเดี๋ยวหลอนนะงั้นก็ โหใช้ได้เลย เนี่ยเหรอ 4K ก็ ใช้ได้อยู่นะ อันนี้คือการ test วิดีโอ บน YouTube นะฮะ เดี๋ยวต่อไป เราจะลองไป test กับเกมดูบ้างนะครับ ทีนี้มาดูกับเจ้า Premiere Pro นะฮะผมก็เป็นโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อเป็นหลักเลย คือบอกได้เลยว่า Space ทำงานมีเยอะขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอเดิม อันนี้ก็เป็นหน้าจอซ้ายดูอย่างรวดเร็วนะ ก็ เนี่ยฮะ โอ้โห คุณดูอย่างตรงนี้เนี่ย แค่เนี้ย อันนี้เต็มละ แต่ว่าพอเรามาแบบนี้ครับ โอ้โห เหลือๆนะครับ สามารถย่อขยายได้อีกเยอะเลยนะครับ สามารถเนี่ยขยายตรงนี้ แล้วก็ลดตรงนี้ โอเค เยี่ยมนะฮะ สามารถทำงานได้สะดวกขึ้นมานิดหน่อยละ โอเค รู้สึกว่า Workspace เราเยอะขึ้นนะฮะ กับเจ้าตัวจอนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันต่อไปเลยแล้วกันนะ มาเกมแรกไหนดูซิ ไม่มี 4K อ่ะเกมนี้ โอ้โหเศร้า โอ้โห เห็นศัตรูชัด โอ้โห หมุน ไม่ต้อง โอ้โห ไม่ต้องขยับอะไรเยอะเลยครับผม เกมนี้ ชิลๆ สบายๆ เลยทีเดียว โอเค อันนี้ปิดเสียงเอาไว้นะฮะ โอ้โหใช้รวดเร็วมากครับผม โอ้โห เล่นสบายเลยเกมแบบนี้ โอ้โห ถ้าใครมีจอ 4K นะฮะ หรือว่าลง mod เพิ่มเติมเนี่ย ผมว่าได้เลยเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือใช้ความละเอียดที่ประมาณนี้นะฮะ น่าจะ 2K มั้ง น่าจะ 2K นะครับผม โอเค ไปเกมต่อไปครับ โอเคฮะ เราก็มาลองกับเกมแรก ซึ่งนั่นก็คือ The Hunter Call of the Wild นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ไหนลอง skip เวลานะฮะ เกมแรกที่เรามาลอง อันนี้ก็ลองลำโพงของเครื่องด้วยนะฮะ จริงๆเครื่องมันมีแสงด้วยแหละ แต่ว่าไม่ได้เปิดนะ โอ้โห 7K ยังใหญ่ ใหญ่โตโมโหระทึก โอเคครับ ไหน ลองฟังเสียงลำโพงหน่อยดิ คนละเรื่องกับฟังหูฟังนะ อันนี้ ก็ถ้าใครชอบหูฟังก็ใช้หูฟังต่อไปนะฮะ คือผมนึกว่า UI มันจะเล็กลงนะ แต่ว่าทุกอย่างก็ คือเดิมนะฮะ แต่ว่าความละเอียดมันดีขึ้นจริงๆนะถ้าเท่าที่ดูจากตาณตอนนี้นะครับผมก็ แหม่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเค ทีนี้ <laughs> ภาระของคอมก็จะต้องเยอะขึ้นนะ โอเค อันนี้คร่าวๆกับเอ้ยเดี๋ยวลองยิงเล่นเล่นดูดิ อันนี้ใช้มือถือกล้องถือมือถือ นี่ 4K แล้วยิงโดนไปไงเรา <laughs> จริงๆไม่เกี่ยวกับ 4K แล้วครับ มันอยู่ที่ฝีมือ โมได้โมไปเก็บกันเลยดีกว่า เมื่อกี้เห็น ซากมันร่วงนะฮะ โอเคร่วงแล้วอ่ะ โอเค ก็อันนี้กับ The Hunter Call the Wild นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเกมหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากจะลอง ซึ่งนั่นก็คือRatchet and Clank Rift Apart นะครับผม หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไม FPS มันตกมัน เป็นที่มือถือผมนะครับผม เอ้ย โอเค อันเนี้ยผมชอบเยี่ยมเลย คือผมอยากจะลองเล่นเกมนี้ในระดับ 4K มานานแล้วนะ แต่ว่า นั่นแหละจอยังไม่ได้ แต่วันนี้ ได้มาแล้วนะผม ถือว่าเดี๋ยวได้ลองกันยาวๆเลยนะตอนนี้นะ ผมชอบว่ะ เออ ชอบมากเลยนะฮะ เนี่ยครับ โอ้โห เอาละชิบหายแล้วเจอบอส <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นขอ stop ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้อย่างที่บอกคือมีไฟนะครับผม นี่เครื่องนี้มีไฟแล้วก็ ถ้าอยากจะเปิดยังไงก็มาที่รีโมทนะฮะ แล้วก็กดที่ปุ่มรูปบ้านตรงกลางนี่นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ เมนูตั้งค่านะ แล้วกดตั้งค่าทั้งหมดนะครับ มาที่เกมนะฮะ แล้วก็มาที่ Core Lighting นะครับผม เพื่อที่จะ ปรับเรื่องแสงนะ อันนี้ ผมจะขอปิด Core Sync ก่อน เมื่อกี้เปิด Core Sync นะ เพื่อที่จะเนี้ยจะมอบการเล่นเกมสมจริงขึ้นโดยการ sync effect แสงกับหน้าจอนะ แต่ว่าเราสามารถปรับเองได้นะ ผมสามารถปรับให้มันเข้ากับเคสก็ได้นะ แต่เคสผมมันไม่ใช่ สีเดี่ยวๆ มันเป็นสี RGB นะ ก็นี่ฮะผมสามารถปรับได้แล้วมันให้ดูเป็นตัวอย่างแบบเรียลไทม์ได้เลยนะ ว่าคุณชอบ สีอะไรนะ ก็สามารถ ใช้ได้เลย อันนี้สีดำคือปิดนะ แหมนึกว่าจะเป็นแสงสีดำ งั้นทีนี้ผมลองเอาเป็นสีเขียวดูก่อน ใครเป็นศิษย์ลาเซอร์เก่านะ นี่ฮะก็มีเอฟเฟกต์ให้ดูนะ มีสายรุ้ง RGB ให้ด้วยนะครับผม หรือว่าเป็นไฟกระพริบแมปแมปแมปเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็ กระพริบถี่ขึ้นนะ เป็นช่วงๆนี้ก็จะเนี่ยเหมือน fade เข้า fade ออกเนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองสีรุ้งดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ไฟนะฮะ โอเค เป็นแบบสี RGB ทีนี้ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลัง อันนี้ผมปิดไฟห้องนะ ผมปิดไฟห้องละ มันเป็นอย่างนี้แหละ นี่อย่างที่บอก คอมผมก็ไม่ได้สว่างอะไรมากนะ ยังพอใช้งานได้ ทีนี้ครับ นี่ เนี่ย อย่างที่บอกมันมีไฟด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกถ้าเรามีกรอบที่เครื่องมันแถมมาให้นะ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเปิดไฟละ โอเค อันนี้ เรื่องสายนะ เรื่องคนที่เก็บสายเนี่ย เขาอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่ คือ ผมพยายาม จัดให้ดีที่สุดแล้วนะ เท่าที่ทำได้นะ แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ จริงๆอ่ะ ถ้าให้ดูด้านหลังนะครับ โคตรเละบอกเลยว่าเละนะนี่คือจอมันบังเอาไว้นะฮะอันนี้ผมก็มัดแล้วก็มาใส่ด้านหลังตรงแขนจับจอนะแขนจับจอยี่ห้ออะไรก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะเดี๋ยว ใครเห็นก็ สอบถามกันมาได้นะฮะผม ถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็โอเคอยู่เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นสายลำโพงกับสาย sound card ของผมที่แบบต่อขึ้นไปนะมันก็ประมาณนี้แหละเราเลี่ยงไม่ได้นะครับผมแล้วตรงนี้ ก็เนี่ยมีปลั๊กของ มีปลั๊กของจอนะฮะแล้วก็สายคีย์บอร์ดนะผมก็ไม่ได้ไร้สาย 100% นะคืออุปกรณ์ที่ใช้ตรงนี้คือมีสายทั้งหมดนะฮะโอเคประมาณนี้ โอเคนี่ก็เป็นการ แกะกล่องพรีวิวเล็กน้อยนะกับเจ้าจอ 4K เดี๋ยวในอนาคตก็ เป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะแล้วก็เรากลับไปด้านซ้ายกันบ้างแล้วเอ้ย ชิดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทำไม ทุกอย่าง มันเบลอไปหมด มันเบลอไปหมด หรือว่า ชิบหายแล้ว โรคตาเทพกินแล้วครับผม โอโน เฮ้ยทำไงดีอ่ะ โอเคดีขึ้นเยอะ โอ้โหตายละ ตอนนี้โรคตาเทพกินแล้วเรากลับไป Full HD อ้อไม่ได้แล้วโอ้ยมันเบลอเหลือเกิน ตายละแสบตาครับผมต้องไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ย หรือไม่ต้องหมออยู่นี่แล้วโอเคครับนี่ขอไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย